คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปไขปริศนาของของว่างสามัญประจำบ้านที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะในวงกาแฟยามเช้า หรือวงสนทนายามบ่าย เชื่อว่าต้องมีเจ้าขนมแท่งยาวๆ สีส้มๆ รสเค็มมัน ที่เราเรียกกันติดปากว่า ขนมขาไก่ วางอยู่บนโต๊ะแน่นอนครับ แต่คำถามที่น่าสงสัยคือ คุณเคยหยิบมันขึ้นมาดูใกล้ๆ แล้วถามตัวเองไหมครับว่า ไก่อยู่ตรงไหน และที่สำคัญ ขนมชนิดนี้เป็นของไทยแท้ๆ หรือเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากซีกโลกอื่นกันแน่ คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกตอนเคี้ยวขนมขาไก่นะครับ เสียงกรุบกรอบ รสชาติเค็มๆมันๆ บางทีก็มีรสเผ็ดนิดๆติดปลายลิ้น มันเป็นความเพลิดเพลินที่ทำให้เราหยุดกินไม่ได้เลยใช่ไหมครับ เราเรียกชื่อมันด้วยความมั่นใจมาตลอดชีวิตว่า ขนมขาไก่ จนหลายคนอาจจะเผลอเข้าใจไปว่า ส่วนผสมหลักของมันต้องทำมาจากเนื้อไก่ หรืออาจจะเป็นสูตรลับที่ตกทอดมาจากก้นครัวไทยสมัยโบราณ แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกคุณว่า ความจริงแล้ว ขนมที่คุณกำลังเคี้ยวอยู่นี้ มีเชื้อสายผู้ดีเก่าแก่มาจากประเทศอิตาลี และมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 300 ปี แถมจุดเริ่มต้นของมันไม่ได้เกิดมาเพื่อความอร่อยเพียงอย่างเดียว แต่เกิดมาเพื่อรักษาอาการป่วยของขุนนางชั้นสูงอีกด้วย เรื่องราวการเดินทางของแป้งแท่งเล็กๆ นี้จะน่าตื่นเต้นและพลิกล็อกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาไขความลับระดับโลกนี้ไปด้วยกันเลยครับ หัวข้อที่ 1 ความจริงที่ต้องรู้ ขาไก่ที่ไม่มีไก่ เริ่มกันที่ประเด็นแรกที่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ครับ ความจริงข้อนี้อาจจะฟังดูตลกแต่เป็นเรื่องจริงครับ นั่นคือ ขนมขาไก่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อไก่ กระดูกไก่ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของไก่เลยแม้แต่นิดเดียวครับ ส่วนผสมหลักของมันคือ แป้งสาลี ยีสต์ น้ำมัน น้ำตาล และเครื่องปรุงรสเท่านั้นครับ แล้วทำไมคนไทยทั้งประเทศถึงพร้อมใจกันเรียกว่าขนมขาไก่ล่ะครับคำตอบอยู่ที่จินตนาการของบรรพบุรุษเราครับ ในทางภาษาศาสตร์และสังคมวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่าการตั้งชื่อตามลักษณะทางกายภาพ หรือ visual metaphor ครับ ลองสังเกตดูนะครับ แท่งขนมที่ยาว ผอมเรียว ผิวขรุขระเล็กน้อย และบางครั้งมีรอยปูดโป่งตรงปลาย มันช่างดูคล้ายกับกระดูกขาของไก่ที่ถูกเลาะเนื้อออกแล้วจริง ๆ ครับ ด้วยความที่คนไทยเป็นคนช่างเปรียบเปรย เพื่อให้เรียกง่ายและจำง่าย จากชื่อภาษาต่างประเทศที่เรียกยาก เราจึงตั้งชื่อเล่นให้มันใหม่ว่า ขนมขาไก่ ตามสิ่งที่ตาเห็นนั่นเองครับ หัวข้อที่ 2 เปิดตำนานต้นกำเนิด จากตูรินสู่ไทยแลนด์ ถ้ามันไม่ใช่ขนมไทย แล้วบ้านเกิดที่แท้จริงของมันอยู่ที่ไหน คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ต้นตระกูลของขนมขาไก่ คือขนมปังที่มีชื่อสุดหรูว่า Grissini หรือที่ชาวโลกเรียกกันว่า Breadsticks ครับ เรื่องนี้ต้องย้อนเวลากลับไปไกลถึงศตวรรษที่ 17 ในเมืองตูริน แคว้นพีดมอนต์ประเทศอิตาลีครับ มีตำนานเล่าว่าในยุคนั้นดยุควิกตาร์อมาเดอุสที่ 2 แห่งซาวอย ซึ่งยังทรงพระเยาว์มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอย่างรุนแรง ไม่สามารถเสวยขนมปังเนื้อนุ่มทั่วไปได้ แพทย์หลวงจึงได้สั่งให้พ่อครัวขนมปังชื่อว่า Antonio Brunero คิดค้นสูตรขนมปังชนิดใหม่ขึ้นมา โดยต้องเป็นแป้งที่ผ่านการนวดแล้วยืดจนยาว แล้วนำไปอบจนแห้งกรอบ เพื่อให้ไม่มีความชื้นเหลืออยู่ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้ย่อยง่ายขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือแท่งแป้งอบกรอบที่เรียกว่า Grissini นี่แหละครับ จากอาหารสำหรับผู้ป่วย Grissini ได้รับความนิยมอย่างสูง จนแม้แต่นโปเลียนโบนาปาร์ตจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ยังทรงโปรดปรานถึงขั้น สั่งให้มีการส่งขนมชนิดนี้จากตูรินไปยังปารีสเป็นประจำ จนได้รับฉายาว่า Le Petit Bâton de Turin หรือไม้ท่อนเล็กแห่งตูรินครับ หัวข้อที่ 3 วิวัฒนาการความอร่อย ทำไมต้องเป็นสีส้ม เมื่อ Grissini เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมืองไทย มันได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า localization หรือการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นขนาดใหญ่ครับ Grissini ต้นฉบับอิตาลีจะมีรสจืดหรือเค็มอ่อนๆ เน้นกลิ่นหอมของแป้งและน้ำมันมะกอก เนื้อสัมผัสจะร่วนเบา แต่สำหรับลิ้นคนไทย รสจืดๆ แบบนั้นอาจจะไม่ถูกปากเท่าไหร่ครับ เราจึงได้เห็นวิวัฒนาการของขนมขาไก่เวอร์ชั่นไทย ที่มีความแข็ง กรอบแน่น และที่ขาดไม่ได้คือ รสชาติที่เข้มข้น ทั้งเค็ม มันและเผ็ดครับ แล้วสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ล่ะ มาจากไหน ในขณะที่ต้นฉบับจะเป็นสีเหลืองนวลหรือน้ำตาลอ่อน ตามสีของแป้งอบ แต่ขนมขาไก่ในโหลแก้วบ้านเรา มักจะมีสีส้มจัดจ้าน สีส้มนี้เกิดจากการปรุงแต่งเพื่อดึงดูดความสนใจครับ โดยมักใช้เครื่องเทศอย่างปาปริก้า หรือในอุตสาหกรรมบางแห่งอาจใช้สีผสมอาหาร เช่นสีจากเม็ดคำแสด หรืออันนอตโต้ครับ เพื่อสื่อสารทางจิตวิทยาว่า ขนมนี้มีรสชาติเข้มข้น จัดจ้านและน่ารับประทานครับ ดังนั้นสีส้มที่เราเห็นคือเครื่องมือทางการตลาดที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อให้ขนมขาไก่โดดเด่นและแตกต่างจากขนมปังกรอบทั่วไปนั่นเองครับ หัวข้อที่ 4 ความจริงด้านโภชนาการที่ควรรู้ แม้ประวัติศาสตร์จะสวยหรู แต่ในฐานะผู้บริโภคยุคใหม่ เราต้องมองให้ลึกถึงคุณค่าทางโภชนาการด้วยครับ ถึงแม้ต้นกำเนิดจะถูกคิดค้นเพื่อช่วยเรื่องการย่อยอาหาร แต่ขนมขาไก่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะแบบที่ผลิตเพื่อการค้า มักจัดอยู่ในกลุ่มอาหารที่ให้พลังงานสูงครับ ส่วนประกอบหลักคือแป้ง คาร์โบไฮเดรต และไขมันจากการอบหรือการทอด และสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือโซเดียมครับ เพราะความอร่อยเค็มมันที่เราหยุดไม่ได้นั้น แลกมากับปริมาณเกลือและผงปรุงรสที่ค่อนข้างสูง การทานเพลินๆจนหมดถุง อาจทำให้เราได้รับโซเดียมเกินความต้องการต่อวันโดยไม่รู้ตัวครับ นอกจากนี้สำหรับผู้แพ้อาหารต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับว่า แม้จะชื่อขาไก่ แต่ส่วนผสมหลักคือแป้งสาลีครับ ใครที่แพ้กลูเตนต้องหลีกเลี่ยงนะครับ อย่าเผลอคิดว่าเป็นโปรตีนจากไก่เด็ดขาดครับ หัวข้อที่ 5 บทสรุปทางวัฒนธรรมบนโต๊ะอาหาร เรื่องราวของขนมขาไก่สอนให้เราเห็นถึงความมหัศจรรย์ของวัฒนธรรมอาหารครับ จากครัววังในอิตาลี สู่ร้านโชห่วยในเมืองไทย อาหารชนิดหนึ่งสามารถเดินทาง เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนรสชาติ และเปลี่ยนชื่อ เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ในวัฒนธรรมใหม่ครับ การที่เราเรียกมันว่าขนมขาไก่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นหลักฐานของความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ที่รู้จักนำสิ่งใหม่มาปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตเดิมครับ มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการผสมผสานวัฒนธรรม หรือ cultural fusion ที่จับต้องได้ และเคี้ยวได้จริงครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้ไขปริศนากันแล้วนะครับว่า ขนมขาไก่ไม่ใช่ไก่ แต่คือทายาทของกริสซินีจากอิตาลี ที่แปลงโฉมมาให้ถูกปากคนไทยครับ ครั้งหน้าถ้าคุณหยิบขนมขาไก่ขึ้นมาทาน ลองทานอย่างมีสตินะครับ รู้ว่ามันคือแป้งและไขมัน ทานคู่กับเครื่องดื่มแก้วโปรดในปริมาณที่พอดีครับ สังเกตสีสัน ถ้าเป็นไปได้เลือกทานแบบที่สีไม่ฉูดฉาดจนเกินไปครับ เพื่อลดการรับสีสังเคราะห์เข้าร่างกายครับ เล่าเรื่องราว ลองเล่าเกร็ดความรู้นี้ให้เพื่อนร่วมวงฟังดูครับ รับรองว่าขนมขาไก่ในมือนั้น จะดูมีคุณค่าและอร่อยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ Did You Know คุณรู้หรือไม่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไป จะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ อย่าลืมนะครับว่า การรู้เท่าทัน คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดความรู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณ ง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ